วันนี้เราก็มา ผ่านมาทางนี้ก็เลยแวะดูสวนของคุณหมอหน่อยนึง ลงปลูกไปประมาณ6 เดือนถึง 7-6 เดือนนะครับ ประมาณ6 เดือนตอนที่เอาปลูกก็ที่ถ่ายคลิปไปดูนะครับ ว่าเป็นต้นแพนเป็นกิ่งข้างนะครับ แต่ตอนนี้สังเกตเลยเขาจะหมุนหาแสงแล้ว จะเริ่มเป็นพุ่มแล้วนะครับ ทุกต้นเลยนะครับ จะเริ่มเป็นพุ่มแล้ว ทุกต้นเลย ความสูงก็เหนือ สูงกว่าหัวแล้วนะครับ โคนก็จะใหญ่ไหนไปลองจับโคนดูหน่อยปล่อยลูกเลย
อ่า
จับโคนดูหน่อยไปยืนกับต้นนี้เนี่ยเริ่มหมุนหาแสงเนาะ เนี่ยโคนใหญ่ได้เปรียบจริงๆเลย เวลาลงปลูก โคนใหญ่มากนะครับ
คนใหญ่
แล้วก็ยอดเดินดีนะครับ
สวยมาก
ที่บอกผมว่าการตัดรากเยอะๆแล้วมันไม่โตมันต้นแกรนเลย มาดูเลยสวนนี้ทุกต้นที่ผมเอามาให้ แล้วก็มีวิวัฒนาการอะไรแปลกๆของแกก็เอาต้นอะไรวะนี่
เนาะมัน เหมือนต้นหญ้า อะไรนะ
หญ้าเนเปียเหมือนอะไรเนี่ย คุณหมอเอามาบัง
บางแดดช่วงบ่าย
คุณหมอมาบังแดดเป็นแบบว่าเป็นมุมๆเป็นหย่อมๆนะครับ ทุก
น่าจะคุณหมอน่าจะเอาบังแดดช่วง
ช่วงบ่าย
บ่ายอะเนาะ น่าจะ
เนี่ยมีทุกกอมีทุกต้นมีทุกกอเลย โอ้โหบางต้นนู้นเองสูง
ไอ แบบนี้หนูว่าดีนะ
แต่คุณหมอทดลองอะไรแปลกๆให้ดูเรื่อยนะครับ เนี่ย ไม่ต้องกลัวเลย
ไอเปลี่ยน
ที่เขาบอกว่าซื้อต้นข้ามปีอะไรไม่ต้องกลัวเลย นี่มาดูเลยทุกต้นสวยทุกต้น
คุณหมอทำแบบนี้น่าจะประหยัดสเลน แล้วก็
การ เมื่อก็แกก็ปลูกหญ้าไว้ทุกกอเลยผมก็เพิ่งเห็นนะครับ ว่า ผมก็ว่ามันก็แปลกๆมันก็แปลกดีนะครับ ตรงนี้คือมาปลูกแถวหลังแล้วนะครับ ถ้าแถวแรกๆตรงนู้นใหญ่มาก ต้นสวยมากนะครับ เป็นพุ่มสวย ใช้ต้นพันธุ์จากที่แปลงเราล้วนๆเลยนะครับ ตรงนี้นะครับ ใช้กิ่งข้างโคนใหญ่ๆตรงนี้สวยมากนะครับ สวยมากเลยผมบอกให้สวยมากเลย สวยมากเลย โอ้โหก็เป็นพุ่มหมดแล้วนะ เป็นพุ่มกันหมดแล้วนะครับ เป็นพุ่มกันหมดแล้ว รอบๆแกก็เอาหญ้ามาปลูกอีก <laughs> คุณหมอนี่สุดยอดอะผมว่า มีอะไรแปลกๆให้ดูเรื่อย มีอะไรแปลกๆให้ดูเรื่อยจ้า ขับรถตรงไปรับเพื่อนทางนู้นหน่อย ขับรถตรงไปรับเพื่อนทางนู้นหน่อย อยู่นี่ เดี๋ยวถ่าย เดี๋ยวผมพาเดินชมไป
สวยมาก
สวยเนาะโคนมันใหญ่อะแล้วต้นก็เป็นพุ่มแล้ว นี่ข้อดีของกิ่งข้างหรือแพนนะครับมันจะโตเร็วนะครับ มันจะโตเร็ว นะครับ
ไอ้นี่เราเอาคุณหมอเอารุ่นค้างปี
เอารุ่นข้างปีที่ตัดต้องตัดรากมันรากขด
ตัดรากเยอะ
เนี่ยครับกิ่งข้างนะครับ
ไปทางนู้นนะ
สังเกตนะครับแขนเขาจะใหญ่นะครับ แขนเขาจะใหญ่หมดเลยนี่ไว้รับลูก จะผิดกับกระโดงนะครับนี่แขนเขาจะใหญ่นะครับ
แป้งคุณ
นี่เหรอ
กลับไปในวงกบแบบนู้นไหม
ไม่ นี่ดูชัด เดี๋ยวผมพาไปดูต้นสูงๆตรงนู้น นี่หมอปลูกหญ้าไว้หมด ปลูกหญ้าไว้น่าจะบังแดดตอนบ่าย ถ้ามุมนู้นน่า จะแดดตอนบ่ายครับหมอปลูกไว้บังแดดตอนบ่ายจะไม่ใช่ซาเลนมันก็ช่วยได้บ้างนะครับ มันก็ผมว่าดีนะ โคนต้นนี่แขนก็จะใหญ่เลยกิ่งข้างนี่ เริ่มหมุนเลยนะครับเริ่มหมุนแล้ว เดี๋ยวไปดูต้นตรงนู้นต้นใหญ่ๆ อ๋อเทคนิคแบบนี้ เพื่อนๆนำไปใช้กันบ้างก็ได้นะครับ ผมก็ว่ามันก็น่าจะดีนะครับ ก่อนหน้านี้คุณหมอปลูกปอเทืองไปรอบนึงแล้วแกบอกว่า รากมันเพิ่มไนโตรเจนนะครับในดินนะครับ พอสับๆก็เป็นปุ๋ยอีก โอ้โหโคนใหญ่มาก นี่ข้อดีของกิ่งข้างมันใหญ่จริงๆแขน ใหญ่จริงๆโคนก็ใหญ่จริงๆ ในละแวกตำบลตรงนี้นะครับ เอาใช้ต้นพันธุ์จากสีนากพันไม้หลายแปลงอยู่นะครับเดี๋ยวผมพาไปถ่ายนะครับ เดี๋ยวผมพาไปถ่ายเพราะว่าผมขับผ่านน่าจะผ่าน 3-4 สวนเลย ใช้ต้นพันธุ์จากสีนากนะครับ นี่กิ่งข้างใหญ่ๆเลย เนี่ยครับผ่านไป5 เดือนเขาก็หมุนเป็นพุ่มดีนะ เขาหมุนเป็นพุ่ม ต้นนี้ผมปลูกเองผมจำได้ผมปลูกเอง นะครับ ต้นนี้ผมก็ปลูกเอง เนี่ย นี่คือกิ่งข้างครับคุณหมอไม่ได้เลือกกิ่งกระโดงมาเลยนะครับ ตอนนี้คือ ต้นนี้ปลูกไปประมาณ1 ปีกับ2 เดือน2 เดือนนะครับ1 ปี 2 เดือน นะครับประมาณ1 ปี 2 เดือนสูงประมาณ เดี๋ยวผมกลับ นี่ให้ดู นี่นะครับ นี่ครับ ก็ประมาณ3 เมตรนะครับประมาณ3 เมตรแล้ว นะครับยอดอะไรก็เดินดีนี่สังเกตเลยของกิ่งข้าง แขนจะใหญ่ตอนนี้เป็นพุ่มหมดแล้วนะครับเดี๋ยวคุณหมอก็ทำการตัดแต่งกิ่งนิดๆหน่อยๆนี่แขนเขาจะใหญ่ๆนะครับ โครงสร้างจะใหญ่ๆนี่ คือพุ่มละ3 ต้น ตรงนี้คุณหมอปลูกพุ่มละ3 ต้น ตรงนี้ไม่ได้ปลูกหญ้าไว้คุมตอนบ่ายเพราะมันแข็งแรงแล้วนี่แขนมันใหญ่จริงๆแขนมันใหญ่จริงๆโอ้สวยจริงๆตรงนี้ปีกว่านะปีนิดๆนะครับ ปีนิดๆนะครับ ตรงนู้นประมาณผมลงเองประมาณ7 เดือนนะครับ ประมาณ7 เดือนครับ สวยหมดนะครับ สวยจริงๆครับ โอเค ถ่ายมาแอบถ่ายสวนคุณหมอกันนะครับ แล้วก็มีเทคนิคแปลกๆมาให้ชม ครับคุณหมอได้ปลูกหญ้าไว้บังตอนแสงแดดตอนบ่ายนะครับ นี่ ความกว้างระหว่างต้น ของหมอประมาณ10 เมตรนะครับ ประมาณ10 เมตรน่าจะได้ ประมาณ10 เมตรเลย สวยมาก โอเคครับ สวัสดีครับ